กราบสวัสดีสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอดมินน้องฟ้า ประเด็นนี้บ่เว้าบ่ได้พี่น้อง เพราะว่ามันเป็นปัญหาของหลายๆ คน โดยเฉพาะสาวลาวที่มีแฟนเป็นคนต่างประเทศ และกะผู้ใดจะมีแฟนเป็นสาวลาว มาฟังไว้ก็ดีเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันมีข้อกฎหมายหนึ่งที่ออกมา และกะบังคับใช้ และกะมีเจ้าหน้าที่บางคนเอาช่องว่างโตนี้ไปทำมาหากิน เฮาฟังไว้เพื่อบ่ตกเป็นเหยื่อของตำรวจน้ำซั่วเนาะพี่น้อง มันจะมีสาวลาวหลายคนที่ออกมาอัดคลิประบายประสบการณ์ที่ได้เจอด้วยตนเอง แอดมินเองก็ได้เห็นมานี่ก็หลายคนแล้วเนาะ ก็เลยหยิบยกเอามาเว้าอีกเทื่อหนึ่งว่า ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้ให้พี่น้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าแบบใด แอดมินสิบอกให้ในคลิปนี้เลยเนาะ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริงพี่น้อง ก่อนอื่นแอดมินขออธิบายเนื้อในกฎหมายก่อนเนาะว่า การที่มีแฟนเป็นสาวลาวหั้นนะ มันบ่ได้ผิดกฎหมาย การที่เจ้าคบหาดูใจกัน เบิ่งนิสัยใจคอกัน เป็นแฟนกันว่าซั่นซะ บ่ทันได้เป็นว่าเป็นผัวเป็นเมียกันหั้นนะ บ่ทันได้ถึงขั้นนั้นนะ บ่ผิดกฎหมาย คำว่าเป็นแฟนกัน ณ ที่นี้กะ มันจะรวมไปถึงการคบหาดูใจกัน พากันไปดูหนังฟังเพลง ไปท่องเที่ยวบ่ กินข้าวนำกันบ่ จั่งซี้ ไปเข้าเธคเข้าบาร์นำกัน ก็บ่ได้ถือว่าเป็นผัวเป็นเมีย บ่ผิดกฎหมาย ข้อที่มันผิดก็คือว่า เจ้ามาอยู่นำกันในเฮือนเดียวกัน อยู่กินเหมือนสามีภรรยา นั่นถือว่าผิดกฎหมาย อันนี้ก็ให้พี่น้องฮู้ใส่ เป็นความฮู้ในโตเองไว้เพื่อป้องกัน บางเทื่อตำรวจเขาก็ล็อกแหลกเนาะ เขาเอาข้อกฎหมายมา สมมุติว่าเห็นเฮาไปนำกันจั่งซี้ เขาก็สิแบบว่า อ้าว เจ้าเป็นแฟนกัน มีเอกสารยั่งยืนจากตำรวจสันติบาลไปประกอบเอกสารจากพ่อใหญ่บ้านบ่ เอกสารแต่งดองมีบ่ เอกสารสู่ขอมีบ่ เขาก็อาจสิส่อไปในเอกสารที่เฮาบ่มีนั่น ซึ่งถ้าเฮาบ่มีความฮู้ในจุดนี้ เฮาก็สิเป็นสีงงๆ แล้วก็ตกสะเง้อ แล้วก็ตกใจ แล้วก็จะยอมจ่ายเพื่อให้มันผ่านๆ ไป แบบนี้นะ ตำรวจบางคนก็เอิ้นเงินมา 5 ล้าน 10 ล้าน แต่ว่าสาวลาวเฮาก็ตกใจแฮงเนาะ อาจจะขอจ่ายไป 1 ล้านจั่งซี้ เขาก็เอาเนาะ บางคนเขาก็เอา สมมุติว่าในตอนนั้นเจ้าถืกค้ามนุษย์จริงๆ อะ เขาเอาเงิน 1 ล้านนั้นมาแล้ว เจ้าก็ไปกับนักค้ามนุษย์แล้ว ไผสิรับผิดชอบ นี่แหละทุกคน การที่ว่าเสียเงินมันก็บ่ได้เป็นผลดีเสมอไป ให้พี่น้องมีความฮู้ใส่โตเองไว้ และก็ข้อที่สอง ให้พี่น้องว่าจั่งซี้เด้อพี่น้อง ถ้าถืกตำรวจลัดเนาะ ให้บอกว่าพ่อของข้อยน่ะเป็นนายพลจัตวาอยู่หั้นอยู่นี่ ว่ามาโลดทุกคน อ้างไปเลยเนาะ ว่ามีพี่น้อง มีอ้าย มีเอื้อยเป็นเจ้าหน้าที่คือกัน ข้อนี้มันผิดแท้บ่ สิขอถามเขา เพราะว่า ข้อนี้มันใช้ได้ผลมาแล้วกับสาวคนหนึ่ง เดี๋ยวแอดเอาคลิปขึ้นมาให้เบิ่ง และก็ข้อต่อไปให้พี่น้องปริ้นเอกสารที่ว่าด้วยกฎหมายดังกล่าวนี่ แอดมินแปะลิงก์ไว้ให้เด้อในใต้โพสต์ในคำอธิบาย ปริ้นออกไปปึ้งหนึ่งติดโตไปเลย เวลาเจ้าหน้าที่มาลัด เอาฟาดหัวมันคักๆโลดพี่น้อง ฟาดไปเลยนี่ ให้มึงอ่านมึงกฎหมายนี่ไปสิ คันเฮาบ่ได้ผิดเด้ โอเคทุกคน แอดมินเองก็อยากให้พี่น้องไปเบิ่งคลิปสาวคนหนึ่ง ลาวออกมาอธิบาย <laughs> ประสบการณ์ที่ลาวได้เจอด้วยตัวเองเนาะ ไปเบิ่งนำกัน
ข้อยเคยถูกเจ้าหน้าที่เพิ่นเอิ้นปรับใหมจำนวน 500 ดอลลาร์อยู่สถานีรถไฟ สาเหตุก็ย้อนว่ามีแฟนเป็นคนต่างประเทศ มีการพัวพันกับคนต่างประเทศเนาะ หลังจากที่เข้าไปสถานีรถไฟปุ๊บ เพิ่นเห็นว่าเฮามานำกันเป็นแฟนกันแบบนี้แหละ ก็คือแบบเฮายกเครื่องยกของอิหยังช่วยกันหั้นนะ แล้วบัดนี้มันจะมีเจ้าหน้าที่ผู้หนึ่งเนาะ เข้ามาหาข้อย แล้วก็จับแขนข้อย แล้วเว้านำข้อยว่า น้องไปลมกันอยู่ห้องการ นี่ว่าซี้ แต่ว่ากรณีนี้นะ ข้อยจะบ่ได้เสียเงินให้ หรือว่าเสียค่าปรับใหมให้เพิ่นจักกีบเลยเด้อ ตัวนี้ข้อยจะบ่ได้เสียเนาะ บ่ได้เสียย้อนหยัง ข้อยก็สิเว้าให้ฟัง ก็คือหลังจากที่เพิ่นพาเข้าไปห้องปุ๊บ ไปห้องการหั้นนะ แล้วบัดนี้เพิ่นก็ถามหาใบแต่งงาน ถามหาใบแต่งงาน ข้อยก็ว่าบ่มี เป็นแฟนกันซื่อๆ เพิ่นว่า คันว่าบ่มีใบแต่งงานกันนี่นะ สิได้ถูกปรับใหมได๋
นี่
จำนวน 500 ดอลลาร์ ว่าจั่งซี้ ข้อยก็ว่า ปรับใหมเฮ็ดหยัง เพิ่นว่า เพราะว่าผู้บ่าวผู้สาว เจ้าเป็นคนลาว มีการพัวพันกับคนต่างประเทศ มันผิดตามระเบียบฮีตคองประเพณีของลาวเฮา ว่าซี้ บัดนี้ข้อยก็เถียง เถียง ข้อยว่ามันบ่ผิด ข้อยว่า เพราะว่าข้อยเคยศึกษา แล้วก็เคยเห็น เคยอิหยังหั้นนะ เขาเจ้าถูกปรับใหม แล้วข้อยก็ศึกษากฎหมายข้อนี้ไว้เนาะ แล้วมันก็บ่ได้ว่า มันบ่มีกฎหมายข้อใดว่าผิดหั้นนะ นอกจากว่าลักอยู่ลักกินนำกัน ลักสร้างครอบครัวนำกัน แล้วบ่ได้แจ้งให้ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นฮู้เนาะ บ่ได้เฮ็ดให้ถูกต้องตามระเบียบกฎหมายเนาะ มันมีระเบียบ มันมีกฎหมายวางออกไว้อยู่เนาะ ตัวนี้เนาะ จั่งใดก็ว่าสิปรับใหมหั้นแหละ ข้อยละว่า
บ่ยอม
คันว่าสิปรับใหมนะ ข้อยสิโทรหาอ้ายข้อยเด้อ
เออ เอาอ้ายมาอ้าง
ข้อยสิโทรถามลาวก่อน เพราะว่าลาวก็เป็นเจ้าหน้าที่คือกัน ลาวหั้นประจำการอยู่บ่อนหั้นบ่อนนี้ ลาวชื่ออันนั้นอันนี้ ข้อยก็เว้าไปแบบนี้เนาะ บัดนี้ หลังจากข้อยเว้าไปจั่งซั้นปึ๊บเนาะ แล้วข้อยว่า คันลาวว่า เออ แม่นแล้ว มันผิด มันหยังหั้นนะ ข้อยก็เสีย อันปรับใหมนี่ ข้อยก็จะเสีย ข้อยก็จะจ่ายให้ ข้อยว่าจั่งซี้ แล้วบัดนี้ หลังจากที่ข้อยเว้าไปแบบนั้นปึ๊บเนาะ แล้วเพิ่นหั้นเบิ่งบัตรประจำตัวข้อย เบิ่งบัตรประจำตัวข้อยอีก แล้วถามข้อยว่า อยู่บ้านนั้นบ้านนี้เนาะ อิหยังอะไรทำไม แล้วบัดนั้นนะ แล้วก็เว้ากับข้อยว่า ที่ว่าจุอ้ายเอาจุน้องมาลมกัน มากวดเอกสารอิหยังอยู่นี่เนาะ ก็ย้อนว่าอยากให้มันถูกต้องสอดคล้องกับกฎระเบียบของบ้านเฮา เพิ่นว่าซี้ เพราะว่าทางภาคทางรัฐเพิ่นเป็นห่วง เพิ่นว่าแบบนี้ เป็นห่วงว่าย้านว่าถูกอยู่ในกลุ่มที่แบบค้ามนุษย์บ่นะ เพราะว่ามันมีคนที่ถูกแบบตั๋วอิหยังไปเอาผัวอยู่ต่างประเทศซี้นะ ย้านว่า
เดี๋ยวแอดเว้าเรื่องนี้
สิเป็นแบบนั้นว่าซี้ เว้านำข้อยแบบนั้น ข้อยก็ว่า ລາວເວົ້າແບບນັ້ນ ແລ້ວກໍຖາມຂ້ອຍວ່າຊິອອກຈັກໂມງລົດໄຟນີ້ ຂ້ອຍກໍວ່າອອກນີ້ ເວລານີ້ເລີຍ ຍັງປະມານ 10 ປາຍນາທີນີ້ແຫຼະ ລົດໄຟກໍອອກແລ້ວວ່າຊີ້. ແລ້ວບັດນີ້ເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ປັບໃໝຂ້ອຍເນາະ ແລ້ວກໍສົ່ງເອກະສານອີ່ຫຍັງຄືນໃຫ້ຂ້ອຍ ແລ້ວກໍເວົ້າອີ່ຫຍັงตักเตือนข้อยอีหยังต่างๆ นานานะ ข้อยว่า คันว่ามันผิดเนาะ เป็นมีแฟนกับคนต่างประเทศหั้นนะ คันมันผิดแท้หั้นนะ เป็นหยังมื้อนี้มื้อนั้นหั้นนะ เพิ่นคือบ่ปรับใหข้อย แล้วก่อนหน้าที่ข้อยสิเว้าว่าอ้ายข้อยเป็นเจ้าหน้าที่ประจำการอยู่ບ່ອນຫັ້ນບ່ອນນີ້หั้นนะ เป็นหยังต้องเว้าว่าสิปรับใหม่อย่างเดียวเลย หลังจากที่ข้อยเว้าว่าอ้ายข้อยประจำการอยู่ຫັ້นอยู่นี่ปึ๊บนะ ก็คือจะเว้าตามที่ข้อยเว้าออกมาหั้นแหละ เว้าแบบนั้น
บรรยากาศเปลี่ยน
แล้วก็ส่งเอกสารให้ข้อย แล้วก็ปล่อยข้อยออกมา
อ่ะ โอเคทุกคน พอก่อนเนาะ ก็คือเจ้าหน้าที่เนาะ หลังจากที่สาวลาวบอกว่าลาวฮู้ข้อกฎหมายในข้อนี้ แล้วก็สิขอถามพี่น้องที่เป็นเจ้าหน้าที่คือกัน เพื่อยืนยันว่าสิ่งที่เจ้าหน้าที่เว้ามานะมันผิดจริงหรือบ่ เจ้าหน้าที่บรรยากาศเปลี่ยนเลยพี่น้อง หาทางลงเลยบาดนี้ หาทางลงเลย ตอนแรกสิปรับใหม่อย่างเดียว ต่อมาบ่ได้ปรับใหม่ซ้ำ นี่แหละทุกคน แอดก็เลยบอกว่าศึกษากฎหมายไว้เป็นดี และก็ปิ้นกฎหมายไปฟาดใส่หัวมันโลด ให้มึงอ่านเบิ่งนี่ ว่าจั่งซี้เนาะ และก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้าเจอเจ้าหน้าที่แบบนี้ ขอถ่ายคลิปเลย เพื่อความสบายใจเนาะ เพราะว่าเรื่องนี้มันบ่ได้เป็นความลับ มันเป็นเรื่องที่ทุกคนควรฮู้เนาะ ถ่ายคลิปเลย มันหน้าตาเป็นจั่งใด ส่งมาให้แอดก็ได้ เดี๋ยวแอดสิประจานให้ บ่แม่น เดี๋ยวแอดสิเผยแผ่ให้เนาะ และก็เรื่องที่เอาพักเอารัฐนี่มาเป็นข้ออ้างนี่คือใช้บ่ได้เลยตัวนี้นะ ใช้บ่ได้เลย เอามาเป็นข้ออ้างเพื่อทำมาหากินนี่ โอ้ย ผิดกฎระเบียบอย่างมหันต์ และก็อีกอันหนึ่งเนาะที่แอดอยากแถมไปก็คือเข้าใจว่ากฎหมายนี่ออกมาเพื่อปกป้องคนลาว โดยเฉพาะสาวลาวที่มีแฟนเป็นคนต่างชาตินะ ออกมาปกป้อง แต่ว่าถ้าเจ้าไปเอาเงินนำเขามาแล้ว สมมุติว่าเขาตกไปอยู่นำมือของพวกค้ามนุษย์จริงๆนะ สิเฮ็ดจั่งใด ไผสิรับผิดชอบเนาะ อันนี้มันบ่แม่นเลยว่าออกมาเพื่อปกป้องเขา เพื่อเจ้าเป็นห่วงเขา เจ้าหน้าที่แสดงออกแบบนี้คือบ่แม่นว่าเป็นห่วงสาวลาว หมายความว่าเจ้าหน้าที่อยากได้เงินอย่างเดียว รีดไถใช้ข้อกฎหมายมาเป็นช่องว่างในการหาเงินเข้ากระเป๋าส่วนตัวเจ้าของ มีความผิด ถ้าว่าจะเอาเงินนำเขาแล้ว เขาถืกค้ามนุษย์จริงๆอะ ไผสิรับผิดชอบ เอาเงินเขามาแล้วเด้ซะ อันนี้ไปพิจารณาเบิ่งนำกันอีกเทื่อหนึ่ง บ่อยากเว้าหลายยายห่าง คันเว้าไปเพิ่นสิว่าเฮาบ่ฮู้จักอิหยังข้อกฎหมายเพิ่น แอดสิขออนุญาตอ่านคอมเมนต์ของคนลาวให้ฟังจักสามคอมเมนต์เด้อทุกคน ว่าคนลาวมีความคิดเห็นว่าจั่งใดกับเรื่องนี้ คนลาวท่านนี้บอกว่า ทางนี้ก็เจอคือกันว่าสิปรับไหม 5 ล้านกีบ แต่เฮาบอกว่ามีเงิน 1 ล้าน สิเอาบ่ ถ้าบ่เอาก็บ่มีให้ แต่ส่ำนี้เพิ่นก็เอา ก็เลยเสียให้ล้านหนึ่งฟรีๆ คนต่อมาบอกว่าตามระเบียบกฎหมายแล้ว ถ้าเอาคู่บ่าวสาวมากินอยู่นำกันก่อนอยู่เฮือน จั่งแม่นผิดกฎหมาย จั่งได้ปรับไหมได้เนาะ ตามกฎหมายมาตรา 184 ปรับไหม 4 ล้านกีบ ปกส แขวงเท่านั้นที่เป็นคนปรับไหม เพราะว่า ปกส แขวงมีใบปรับไหม ส่วนว่าเมือง ส่วนว่ากลุ่มนี่บ่มีสิทธิ์ปรับไหม เพราะว่าเขาบ่มีตาสแตมป์ บ่มีกาจ้ำ ฮู้ไว้เด้อทุกคน อันนี้ คนต่อไปบอกว่ากฎหมายเป็นช่องโหว่ให้เจ้าหน้าที่บ่ดีฉวยโอกาสกับประชาชน ถูกต้อง เห็นดีนำ คนต่อไปบอกว่าถ้าบ่ทันเกมพวกนี้แม่นเสียเงินให้ล้าๆ มากอกเขกหัวมันเด้เนาะ คนต่อไปบอกว่าเป็นห่วงแล้วมึงเป็นหยังเอิ้นปรับไหม โว้ อันนี้เว้าถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจเนาะ ว่าเป็นห่วงประชาชนแล้วเป็นหยังจั่งเอิ้นปรับไหมเงิน มึงหมายถึงตำรวจ เออ ลาวหมายถึงตำรวจ <laughs> พวกมึงปรับไหมเงินแล้ว พวกมึงก็ปล่อยเขาไป ถ้าพวกเขาถูกตั๋วไปขายแท้ พวกมึงรับผิดชอบอีหยังแน่ บ่กล้าฮอดลาออกจากเวียกซ้ำ ตำรวจพวกโคตรกระจอก เขาว่า ผู้ต่อไปคอมเมนต์ว่า ถ้าอยู่กินนำกัน อยู่เฮือนซานนำกัน โดยบ่มีใบอนุญาตแต่งดองอะแม่นผิด ถ้าเป็นแฟนคบหาไปหลิ้นไปเที่ยวนำกันธรรมดา แม่นบ่ผิดกฎหมายเด้อทุกคน ฮู้ไว้เด้อบรรดาบ่าว บ่าวไทยที่มีแฟนเป็นสาวลาวนะ จักหน่อยเพิ่นว่าถืกปรับเด้อทุกคน <laughs> คันบ่ฮู้เนาะ คนต่อไปบอกว่าหลายคนเนาะ ว่าซั่น คนฮักแพงข้อยก็ถืกคือกันอยู่สถานีรถไฟหลวงพระบาง คนต่อไปบอกว่าถ้าได้เงิน 500 นำเจ้าแล้วนะ หมายถึงประเด็นสาวที่ออกมาอัดคลิประบายเนาะ ว่าตำรวจเรียกเงิน 500 แต่ลาวบ่ได้เสียนะ เพราะว่าลาวเอาอันยศตำรวจที่เป็นอ้ายมาอ้าง แล้วถ้าได้เงิน 500 นำเจ้าแล้ว เขาคือสิบ่สนใจเลยเนาะว่าเจ้าสิถืกตั๋วไปแนวใด บ่ดีแนวใด หรือถืกไปขาย เขาสนแต่เงิน 500 ดอลลาร์นั่น โตนี้ชมเชยเด้อที่เจ้ากล้า ที่เจ้าเก่งหลาย ที่ทันกลโกงของเจ้าหน้าที่บางกลุ่มที่อาศัยหากินแบบนี้ โอ้ อันนี้เห็นดีนำ คอมเมนต์คนลาวมีคุณภาพเบิดเลยที่แอดแคปออกมาอ่านให้พ่อแม่พี่น้องฟัง ฉะนั้นแล้วเรื่องนี้ ทุกคนฮับฮู้ไว้นำกัน เพราะมันเป็นความฮู้ที่ทุกคนควรฮู้นั่นเอง อย่าตกเป็นเหยื่อของเจ้าหน้าที่บ่ดีนั่นเอง โอเคทุกคน หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ จะบ่ตกเป็นเหยื่อของเจ้าหน้าที่บ่ดีเด้อทุกคน โอเค มาฮอดนี้แอดมินก็สิขอลาลงฮ้านอย่างเป็นทางการ สำบายดี